ของฝากจากจีนค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เซรั่ม
เปิดอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ต้องเคาะกล่องด้วยค่ะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
จะมาทำการเปิด unboxing นะคะ ดูก่อนว่าอยากได้ตัวอะไร
I think it's white. No มันเป็นหลักหนึ่ง
อันนี้คือ secret
โอ้นักที่หวังสูงมาก
ก็มีโอกาสปะ
เฮ้ยมีกล่องด้วยเนี่ย
ไม่ค่ะไม่ค่ะห้ามดูอันนี้ค่ะ
อ๋อเหรอเขาไม่ดู
ใช่ค่ะ
ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว
โอ้ยน่ารักจัง
So cute. ในยามที่ฝนตกก็ยังมีน้องพร้อมถือร่ม <laughs> ขอบคุณค่ะ แล้วตอนเราซื้อเรารู้ไหมคะว่าเราจะได้อะไร
ไม่รู้
อ๋อจริงเหรอ
อันนี้คือการสุ่ม
อ๋อ